ตายมากเลย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนมาพบพ้อกันกับช่องสาวไทยไกลบ้านเด้อจ้าเด้อ เว้าผิด
เอาไว้
สวัสดีค่ะมาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel เด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิมากินหยังวะติพี่น้องจ้ามากินตำบักแตงจ้าตำบักแตงกล่องอาจสิไกลแน่นอนจังหน่อยพี่น้องจ้าแต่กะกะสิพยายามตะเบงเสียงใส่อันนี้กับหมูยังว่าหมูอบหรือหมูทอดวะ
หมูย่าง
หมูย่างสันว่า หมูย่างอันนี้ก็คือแกงอ่อมไก่นะคะโอ้ยเฮียซะเนาะ อันเห็นบ่คักเด้อพี่น้องแต่ว่าสินี่เอาเอา โอเคบ่เว้าหลายอย่างห้างพี่น้องเมียนเมียนเมียนมา
อืม
โอ้ยกองเข่าคนนี่สู้ชีวิตมาก กองข้าวสู้สู้ชีวิตมาก
เอาส่วนตักไปเลย
สิตักเอาคือกัน
มันนอน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าวพี่น้อง
บ่ถนัดไป
ว่าถนัดเป็นบ่
บ่ค่อยมันนั่งอันนั้นโพดเออ
แม่นบ่สิถึงน่ากินบ่อันเนี้ยไป
เถิงเถิง
กินได้ก้อนบาดนี้
มันค่ากองเขา
กินอันเนี้ยบ่เผ็ดเอ้าก็เอาออกมาพี่
ห้องกระบังเนาะไว้นั่นเนาะ
อืม แซ่บ
นี่กองเขา ต้องงวดหนาซื้อกองเขาหน่อยเนาะเพื่อนหลายคนว่า ซื้อเขาจะกองห้องกองเขา
กองเขาหน่อยเขาจะเอามาขายอยู่เด้เห็นอยู่ไสวะ
ข่อยสิเมื่อนี่ล่ะข่อยสามารถ
มันแม่นบ่
มีหมู่เจ้าของก็สิใส่กล่องไว้กินหมดแล้วก็เมื่อ <laughs> ห้ามเติมอีก
อืม ของเฮาต้องอันนี้เด้อคนเดียว อืม
เขามากมากแล้วได้แซ่บปะ
มันก็แซ่บแบบสไตล์ฝรั่งแต่ว่าถ้าสไตล์เฮามันต้องมีผงชูรส
นั่นล่ะ
อืม
ของใส่รสจังถั่ว
เกือบเข้ม
อืม มันเกือบแล้วไปแล้ว
ถ้าเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นหยังถ้าเฮ็ดหยังได้เว้าน่ะ
รวม
เป็นดวงดวง อืม
ผักนี่ข่อยซื้อมา ลูกข่อย กินผักสลัดเบิดเป็นกะละมังเมื่อวานเนี่ย
มันคือจริง
มันหวานไงแต่มันเป็นแบบคอดแบบต้นใหญ่มันบ่หวาน
สลัดคอดแม่นต้นใหญ่มันออกขม
นะ
ยางมันหลายพอ
นะ ข่อยใส่อีแม่ปลูกคอดหน่อยนะ
อืม ถ้าปูขึ้นก็เอาแล้ว
เราเฮ็ดเรือนเรือน ปลูกผักยกดินยกยกระดับแหม
อืม ปลูกแบบว่าเอาน้ำปลูกกันเนาะ
แม่น
อืมมันจะดี
บ่แม่นอะ อันแบบว่ายกเป็นฮ้านแหมเอื้อย เฮ็ดดินเอา
อืม
เบิ่งนางเบิ่งกำลังเบิ่ง YouTube ลูกเป็นหัวคิดให้ได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ตีกันเลยได้ได้ครึ่งเดียว <laughs> ที่เหลือก็จัดการเอาแล้ว
สลัดคอร์ดพี่น้องกินตั้งแต่อ่อนๆอันแก่ๆให้เขา
อืม
แล้วมันเขาทำนองที่ว่าโคแก่กินหญ้าอ่อน
แซ่บ
แกงอ่องสดคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง แกงไว้ตั้งเมื่อคืนนี่มาแกงตอนนี้บ่ทันกิน
ใครอยู่มันอันนี้ มันมีไมโครเวฟ
อืม
อุ่นกินง่าย
สลัดคอร์ด
สะอาดดีเนาะเอ้ยสะอาดดีเลย อากาศดีมื้อเนี่ย
อากาศดีประมาณสิบแปดองศาสิบเก้าองศา
พอดียังนะ
แต่ตอนนี้ลมเริ่มมีลมแล้ว
ตอนแรกมันจะร่มหลาย
เพราะว่าเมื่อเช้านี่ตอนเราออกไปบ่มีลม
เอามา
ไก่นี่ถ้าไก่แบบว่าเอาอันขาองมันด้วยขาแบบคลุกมันเห็นไหม
แม่นเนื้อมันร้านมันนัว
มันไม่ได้แหน
มันบ่
มักแหน คุณละพี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆคำตาสวดพี่น้องมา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 กินน้ำกัน
กินข้าวสองคนว่ามันกิน เป็นสิบไม่เดือน
เบิดเมือง ที่แรกเขาคือว่าอันร้านเขาเจ้ากับปิดวันวันแรงงานไง
มันก็คิดที่เรา พ่อใหญ่ว่าไปกูกับมึงไปซุ่มเบิ่งพะนะ
เพราะว่าเขาคือว่าเขาปิดเพราะมันเป็นวันแรงงานจังซี่นะหรือว่าเฉพาะพวกกรรมกร
บ่ล่ะเขาเป็นร้านอาหารก็พวกอุปสมก่อสร้างเขาเปิดละมั้ง
อืม
อาจจะปิดเป็นบางร้านแหม
อืม
มันแน่นี่เขาก็อาจจะปิดฮอเปิดฮอตบ่ายสอง
หรืออาจจะครึ่งวัน
อืม ว่าจะไปซื้อแนวไม่ให้ขนม
ซื้อแนวมาให้ขนมก็ได้อีก หนึ่งคลิป
อืม กินข้าวเสร็จกับอาหารข้าวค่ะ ของข้าว เขาบอกว่ากินอีหยังก่อนกินข้าวเสร็จก็ต้องกินของหวานจ้าหนู
ผู้ดีจ้ะ แค่น มื้อนี้นางยมก็ไปอันกับฟาชีดิ
แรงก่อน
ไปไอ้นี่รถอยู่สตอกโฮล์มแล้วก็ไปอิหยัง
น่าจะไปเอารถบ่
บ่บ่ไปโชว์รถไงวันที่หนึ่งเขาโชว์รถกันรถสวย
อ๋อ
อืม
โอ้ย สมัครน้ำ ยำบริแซ่บ
คันบ่แซ่บก็มาเติมเอา
ใส่ชูรสอีกเสียบ
อืม
ข้าเจ้าบ่กินสุรคือเฮา
อืมครับ
บ่เชื่อ
แซ่บพี่น้องเอ้ย คำสุดท้าย
เมื่อวานเนี่ยอันหมูอีหยังวะส่วงแขส่วงขาแหม ถนัดบ่ ก็กินข้าวฟังซ้าย
แม่นว่าเป็นหยัง
เขาเขากันบ่ เจ้าเวียนไปฟังหัวได้ได้กองเขานะมันจะสิบ่เก๋แขนเจ้า
โอ้เสียบท้อง
ยับมา
เอาเถอะ
เออ
ได้แล้ว ลูกสาวกินเลย
ฮะ อืมนั่งกินแกงหน่อไม้ กับ
ตำบักหุ่ง
ตำหุ่งก็แกบอก
อืม โอ้ยพี่ๆจ้า ใส่เวลาโดนแล้วเดี๋ยวสาวไทยสิขอลงคลิปไปซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อพี่ๆผู้ใดทำมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวไทยไกลบ้านแน่นอนจ้ะเนาะ เอ่อฝากกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิ ขอลงไปก่อนแล้วก็สิกินต่อเนาะพี่น้องจ้ามันสิหลายนาทีจนเกินไปเดี๋ยวพี่ๆสิเบื่อเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย